ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอออกมาปกป้องตัวเองบ้าง หลังจากที่ไปรับลูกๆ และก็เกิดประเด็นค่ะ มื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังค่ะพี่น้อง ตอนแรกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เล่ากะได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะถ่ายรูปคู่ลูกนาริตะโตเกียวเนี่ยค่ะพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นประเด็นแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเป็นประเด็นแล้วเนาะ เนี่ยพี่วันเราโพสต์แบบนี้ เพราะว่าเราโพสต์ว่าขอบคุณป้าแอนจ้าวงเล็บพี่เลี้ยงเด็กที่รับสายโทรศัพท์ คือวันนี้เลยได้มารับเด็กๆแบบฉับพลันไปทานข้าว นี่ค่ะพี่น้อง เริ่มต้นก็คือจะไปรับลูกๆ แต่ติดต่อทางคุณแม่อ่านแล้วบ่ตอบ หมายความว่าจังใดคุณบอกว่าคุณไม่ได้กีดกันทุกช่องทาง แต่เราจะไปรับลูกๆ เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันเป็นกรุงเทพเนาะพี่น้อง มีงานทางกรุงเทพเพิ่นมีโอกาสได้ไปไกลลูกแล้วก็คือฮอดลูกก็ไปหาลูกจังซี่นะ แล้วติดต่อไปก็ติดต่อบ่ได้ ติดต่อไปแอนก็ติดต่อบ่ได้ พยายามติดต่อไปแอนประมาณหนึ่งชั่วโมงเพิ่นว่า จนไปขอเบอร์นำอ่าผู้จัดการน่าจะไปขอเบอร์นำทางนุซี่บ่หรือจังใดผู้จัดการส่วนตัวของแพรวพราวเนาะอ่าแล้วได้เบอร์ไปแอนมาจังโทรไปบอกจังโทรไปหาไปแอนว่าจะไปหาลูกเด้อจังซี่นะค่ะพี่น้อง คือพยายามติดต่อทุกคนเลยที่อยู่กับลูกๆเนาะอ่าแล้วที่นี่เพิ่นก็ได้อยู่กับลูกกับหยังมีความสุขไปเนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์กับปกติทุกคนก็เขามาคอมเมนต์ก็ดีใจกับคุณพ่อบิ๊กว่ามีโอกาสได้อยู่กับลูกแล้วก็ได้เป่าเค้กเค้กย้อนหลังกับลูกๆนำค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้โพสต์ว่าถึงหนูไม่ได้มาวันเกิดพ่อ แต่วันนี้พ่อมาเป่าเค้กพร้อมหนูแล้วนะ นี่ค่ะ ก็มีโมเมนต์ดีๆนี่เพิ่นก็ได้เป่าเค้กอยู่กับลูกพาลูกไปกินข้าวเป่าเค้กไปเล่นของเล่นไปหยังโมเมนต์อ่าสไตล์พ่อลูกเนาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนโตวนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ลงรูปว่าเป่าเค้กวันเกิดพ่อและวันเกิดลูกย้อนหลัง วันเกิดพ่อบิ๊กกับน้องโตเกียวเนาะเกิดเดือนเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้เป่าสามพ่อลูกนี่เป่าเค้กร่วมกันนี่ค่ะได้ลง เฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะพี่น้องอ่ะก็ยังบ่ทันได้อ่ามีหยังเกิดขึ้นเนาะเพิ่นก็ไล่โพสต์โพสต์เกี่ยวกับลูกนี่ค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับลูกเนี่ยตอนไปส่งก็โพสต์เนาะ โพสต์ว่าเดี๋ยวพ่อมารับใหม่นะลูก ถ้าไม่มีอะไรซับซ้อนวงเล็บขอบคุณพี่เลี้ยงเด็กป้าแอนจ้านี่ค่ะพี่น้องทุกคนก็เลยสงสัยจากอ่าโพสต์นี่แหละของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็วงเล็บแล้วที่นี่ค่ะพี่น้องก็มีประเด็นทางอ่าทางคุณแม่ของเด็กๆค่ะอ่าคนดูแลหรือคนอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องเอาคลิปกล้องวงจรหน้าบ้านมาปล่อยมาปล่อยในโลกโซเชียลแล้วบอกว่ากีดกันตรงไหน กับเบิ่งคลิปเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงมาจากรถตู้แล้วไอ้ป้าแอนกับอุ้มเด็กๆมาส่งอยู่หน้าบ้านนี่กีดกันตรงไหนก็คือได้เจอลูกอยู่ประมาณนี้แม่ค่ะพี่น้องความหมายพี่น้องก็เห็นอยู่เนาะมื้อวานมื้อก่อนเพิ่นก็เอาคลิปเอาหยังลงแบบอ่าว่อนเลยจังซี่แล้วที่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เลยออกมาขอปกป้องเจ้าของออกมาพูดแน่เนาะออกมาเว้าแน่เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องว่าพื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ไหนทำไมถึงเอาคลิปกล้องวงจรนอกรั้วบ้านตอนฉันไปรับลูกเผยแพร่สู่สาธารณะอันนี้ขายขำหรือขายโง่มันดูตลกนะแต่ก็ดูพยายามดีวางสีนะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับโพสต์สี่ค่ะพี่น้องแล้วที่นี่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยออกมาไลฟ์สดนั่นแหละพี่น้องเนี่ยในลูกเกาหลีเพิ่นแน่เนี่ย ในลูกเกาหลีเพิ่นกะไปไลฟ์สดในช่องต่อต่อเพิ่นเนาะเพิ่นกะอ่าโพสต์ว่ากล้องวงจรอยากถามมาสิสิตอบนี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เล่าก็ไลฟ์สดขายของแล้วก็คุยเว้าอ่าถึงเรื่องเล่าที่มันเกิดขึ้นนี่แหละว่าจังใด อ่าออกมาอธิบายแน่เพราะว่าบางคนกะอ่าโยงไปว่าบางคนก็ว่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็บ่ได้กีดกันนี่แหละเขาก็ให้ไปหาก็ติดต่อทางไปแอนจังซี่จังซี่นะและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยออกมาปกป้องออกมาชี้แจงนี่แหละพี่น้องออกมาชี้แจงอ่าไล่เลี่ยงเหตุการณ์ไล่เลี่ยงเหตุการณ์ว่าเป็นหยังอ่าคนคือทางอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือโดนทัวร์ลงน้ำในเรื่องนี้เพราะว่าทางบ้านหลังบ้านแพ้วๆนั่นทางบ้านคุณแม่นั่นก็ได้ปล่อยคลิปออกมาจังซี่จังซี่นะเออทัวร์ก็ลงไปลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำจังซี่นะแล้วก็ก็ทัวร์ลงทั้งสองทางนั่นแหละค่ะพี่น้องก็มันมีประเด็นอ่าเริ่มต้นจากเรื่องที่ดินนั่นแหละพี่น้องเรื่องมีปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องบ้านที่ยโสธรนั่นแหละก็เลยทางคุณแม่เพิ่นก็เลยพยายามอ่าถ้าป้าแจ๋วก็บอกคุณแม่ก็เหมือนกันว่าอยากให้ติดต่อคุณแม่ไม่ได้บล็อกแต่ติดติดต่ออ่าทักไปแล้วแต่ไม่ตอบเลยสิแม่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์แล้วก็ดิ้นรนเนาะแล้วก็อยากพอลูกเล่าแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องเออเราก็เลยอ่าออกมาไลฟ์สดแล้วก็เว้าถึงเรื่องนี้ค่ะพี่น้องกลับไปฟังจากปากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยจังสิได้ฮู้ว่าเพิ่นเว้าถึงเรื่องอีหยังเออเพิ่นเว้าถึงประเด็นไหนแน่ไล่เลี่ยงเหตุการณ์เริ่มต้นมาจังไดแน่ว่าอ่าทางแม่ของลูกบอกกีดกันหรือแบบใดสถานการณ์มันเป็นแบบใดไปฟังกันเลยค่ะพี่น้อง
คุณเอาภาพกล้องวงจรฉันไปรับลูกแล้วคุณเอามาเผยแพร่ต่อสู่สาธารณชนถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้องคุณทำต่อไป นะครับ แม้กระทั่งป้าที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอันนี้ก็ดีส่วนดีก็ดีแต่เขาบล็อกเรา อืม เราก็อุตส่าห์บอกว่าเจ้ากับข่อยไม่มีปัญหาอย่างกันเด้อ ป้าจอ เออป้าจอกับผมนี่ไม่มีปัญหาผมบอกเลยว่าผมไม่มีปัญหาอะไรกับเขาแต่ว่าทำไม เขาถึงบล็อกผมผมไม่รู้เขาบอกว่าต่อไปนี้ให้ติดต่อผ่านป้าแอนไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไรเพราะว่าฉันไม่ได้โฟกัสที่ตัวป้าจออยู่แล้วลูกฉันเท่านั้นที่เป็นหลักใช่ไหมล่ะ แล้วพอตัวเองทำเอาเอากล้องวงจรไปลงแล้วแล้วเขาคอมเมนต์ด่ามันก็ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะคุณทำหาเรื่องให้ตัวคุณเอง เจ้าหาเรื่องให้ตัวเจ้าเอง เออข่อยว่าได้ว่าข่อยว่าได้ว่าข่อยอยากคุยกับเจ้าแต่ว่าข่อยไม่รู้อย่างข่อยต้องสื่อสาร เจ้าสิสร้างเจ้าสิสร้างข่อยแห้งไปอะไรกันแล้วแต่แต่ว่าต้องแยกแยะว่าระหว่างสั่งกับติดต่อลูกกับพ่อเขาต้องติดต่อกันให้ได้ นะครับ ไม่เคยกีดกันไม่เคยกีดกันลองพิจารณาดูสิ่งผมสิ่งที่ผมเล่านะครับไม่มีใครกีดกันใครนะ ผมย้ำว่าไม่มีใครกีดกันใครแต่ลองฟังดูว่าติดต่อไม่ได้โทรไปก็ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ก็สีผม
โทรไปก็ไม่มีโทรไปก็อ่า มีเบอร์ ทีเนี้ย พอ ป้าแอนที่ผมติดต่อประจำเนี่ย เออเหมือน เหมือนอ่าแม่นกพูดว่านั่นอันนี้อันนี้ใช่ไหมเขาก็เลยมาเอานั่นแหละอาจจะเป็นจากพูดแม่นกด้วยแหละมั้งที่ว่าแม่นกพูดว่าฉันถ้าถ้าฉันมีลูกอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เลย ตอบเดี๋ยวกล่องวงจรนั่นแหละ เขาเรียกว่ากล้องวงจรนี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมที่คุณมาเปิดเพราะว่ามัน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 บ่งบอกถึงความปึกไหม ที่ที่คุณไปแบบเหมือนเอากล้องจาก
เดี๋ยว
อะไรมันบ่ง
สีผม
มันบ่งบอกถึงความปึก
สีผมอ่ะ
มันเหมือนปึกซ้ำปึกซ้อนปึกซ้ำซากอะไรเงี้ยมันเป็นปึก
เพื่อคุณอีก
มันเป็นปึกหลายๆชั้นไหมคนเรามีปึกเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นปึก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 อะไรเงี้ย คืออยากเอาชนะเราอ่ะให้มันฉลาดกว่านั้นหน่อย ให้มันดูดีกว่านั้น สร้างภาพไม่เป็นแถมยังทำให้ตัวเองติดลบอันนี้ขอโทษด้วยนะว่าต้องการจุดประสงค์อะไรถึงเอาฉัน
มันไปใส่
กับลูกฉันไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งคุณไม่รับอนุญาตเลยแต่ผมไม่ว่าอะไรนะผมไม่ตำหนิแต่ให้สังคมดูเอง อืมให้ฟังเอาเอง
เอาเหรอ
อืม คือเป็นตายากแท้ไปรับลูกแท้เชื่อเป็นเรื่องเป็นเล่าเมื่อวานนี้ไม่มีดราม่าอะไรเลย เมื่อวานนี้ทุกคน happy ทุกคนดีใจเหมือนว่าในตาตัวเกี่ยวว่าพอมาพอมาเจอพ่อมากินข้าวมาเป่าเค้กไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าดราหมกอะไรแต่มันมีดราม่าเพราะอะไรเพราะคุณเอากล้องวงจรออกมาฉายคุณโดนประเทศไทยด่าทั้งประเทศ แล้วคุณหาว่าคิดว่าคุณบอกว่าฉันหาเรื่องคุณบอก หยุด หยุดการทำแบบนี้ใครฟังถ้าเขามีถ้าเขามีความรู้มีการศึกษาฟังเขาจะเข้าใจมีแต่พวกพวกที่แบบว่าปิดหูปิดตาฟังเขาหน่อยถึงจะไม่รับฟัง อืม นอกจากคุณจะปิดหูปิดตาแม่คุณจะไม่รับฟังสิ่งที่มันพูดแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าใครดีไม่ดีแต่ผมพูดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เออ แล้วเอากล้องวงจรมา โพสต์หน่อยต้องการบอกคนเหรอว่าฉันไม่เคยกีดกันเหมือนที่พ่อเขาสื่อสารออกไปนะ บล็อกฉันบอตอบขอความฉันโทรไปกับอะไรติดต่อไปให้ฉันติดต่อผ่านศาลพระภูมิเหรอ ไปเคาะบ้านการที่จะไปบ้านคนฉันต้องมีการ booking ว่าจะเข้าไปนะ จะตอนนี้นะจะให้ฉันไปกดกิ่งมารับลูกจ้าเอาไม่ได้บอกฉันไม่ได้บอกล่วงหน้าผมไม่ได้บอกล่วงหน้าเขาก็จะมาป้ายผมอีก ถูกไหม คือฉันไม่ได้พูดมาแบบพวกเธอเลยพวกเธอจะมีความสุขพวกเธอจะบ้างมีสีสุขฉันยินดีด้วยเพราะลูกฉันอยู่กับเธอแต่เวลาฉันเจอลูกนะ ตั้งสติหน่อยเจ้าสร้างไข่เรื่องอย่างเจ้าก็สร้างไปแต่ว่าพ่อมีลูกแล้ววางลงวางเรื่องการสั่งลงก่อนเรื่องลูกต่างหาก แต่อันนี้มันแยกไม่ออกระหว่างลูกกับการสั่งกันมันเลยเอามาผสมกันคนที่รับผลนี้ก็คือใครก็คือลูกแมนบอเออคันว่าเรื่องลูกนี่ แยกออกสิเจ้าสร้างไข่สร้างไข่คือจังอ่าอ่าลิสอ่าสร้างไข่คือจัง ทองคำอ่าสร้างเครื่องทองคำก็ยังอันนั้นแหละอยู่ในของน้ำนั่นแหละเป็นก้อนเป็นก้อน คอยกับบ่ได้ว่าเพราะว่าข่อยบ่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามุงจับบ่ได้ประโยชน์ต่อชีวิตข่อยอยู่แล้ว แต่ประโยชน์ข่อยคือลูกข่อย ผลอ่าผลที่เขาจะมีความรู้สึกมีผลตอบรับคือลูกกับพ่อเท่านั้นพวกคุณจะเป็นอะไรเป็นเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน นะครับอันนี้พูดให้ฟังเพราะอะไรไม่เคยพูดนะเรื่องนี้ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะว่าเขาบล็อกผมกันหมด ผมไม่เคยพูดนะแต่ทำไมผมถึงพูดเพราะว่าอะไร เมื่อวานนี้เอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องวงจรมาเปิด เมื่อเช้าสิ แล้วครอบครัวเขาก็พากันแชร์ประมาณว่า ไหนล่ะ มึงบอกว่ากูปิดอ่ากูกีดกันมึงเหรอกูก็จะโพสต์โพสต์ขายขำตัวเองค่ะ อ่าเรียกโพสต์ขายขำตัวเองก่อนนะครับคุณต้องตั้งสติก่อนไม่งั้นพวกคุณจะเป็นบ้ากันจริงหมดทุกทั้งบ้านจะบอกได้เลย จริงๆถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะบ้าจริงๆในอนาคตคุณจะเป็นบ้าแบบทั้งคณะเลยคุณจะไม่มีสติสตังในการใช้ชีวิตเลยแล้วคุณจะเอาแต่ความโกรธนำความแค้นนำคุณเอาแต่ความที่มันไม่ใช่มีความสุขนำทุกอย่าง เพราะตอนนี้ฉันกับคุณไม่มีอะไรโกรธกันแล้วนะไม่มีอะไรปะทะต่อกันแล้วนะ เออแต่สิ่งที่ปะทะคือเรื่องลูกเรื่องเต้า แล้ววันนี้ เราไม่ได้พูดถึงอะไรแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเอากล้องจอเปิดจึงต้องพูดวันนี้เอาเรื่องบล็อกกับบอกกันฟังดิเอาก็ต้องบอกสิเดี๋ยวหาว่าฉันใส่ร้ายอีกพวกเธอบล็อกฉันจะดูไหมล่ะฉันมีหลักฐาน ทุกอย่างที่ฉันพูดออกมามันมีหลักฐานมี เป็นทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำ ยำแบบยำเลยล่ะ อืม นะครับส่วนเรื่องที่ทางทางยโสธรอันนั้นให้เรื่องกฎหมายเป็นคน